ทำไมอีลอน มัสก์ถึงเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกในตอนนี้ ถ้าใครเพิ่งดูข่าวมานะคะ ก็จะรู้ว่าอีลอน มัสก์ตอนนี้เนี่ยแซงหน้าเจฟ เบโซสเป็นผู้ชายที่รวยที่สุดในโลกไปแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่รู้จักอีลอน มัสก์เนาะเขาคือใครเขาคือเจ้าของรถเทสลานะคะ ไม่ใช่แค่เจ้าของรถเจ้าของบริษัทที่ผลิตเทสลาเลยนะคะ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่สวยหรูเก๋และเท่แบบนี้นี่เอง <laughs> เชียร์เชียร์เชียร์ค่ะทีนี้ที่น่าจะมาบอกให้ฟังว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จได้เร็วทั้งๆที่รถเทสลาจริงๆเป็นยี่ห้อน้องใหม่มากเลยนะ ถ้าเราไปดูยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นเนี่ยมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากว่า ห้าสิบ ปี หรือบางอันก็เกือบจะร้อยปี แต่รถเทสลาเนี่ยเพิ่งจะ ยี่สิบ ปีเอง น้องใหม่แล้วก็เพิ่งมาดังไปเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะคะ ทีนี้ปัจจัยหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆเลยที่ทำให้รถเทสลาประสบความสำเร็จขนาดนี้ ที่ทำให้หุ้นเทสลาเนี่ยขึ้นสูงมากคืออะไรรู้ไหมคือตัวอีลอน มัสก์อีลอน มัสก์นะเป็นผู้ชายที่เอาหน้าออกกล้อง แปลว่าอะไรแปลว่าติน่าพูดง่ายๆอย่างนี้เลย มีใครรู้จักเจ้าของ Honda บ้าง มีใครรู้จักเจ้าของ Toyota บ้าง มีใครรู้จักเจ้าของ Ferrari Porsche Benz มีใครรู้บ้างว่าหน้าตาเจ้าของเป็นยังไง หรือ ซี อี โอ ของบริษัทเหล่านั้นเป็นยังไง ไม่มี แต่พอเรานึกถึงรถเทสลาเรานึกถึงอะไร เรานึกถึงอีลอน มัสก์อีลอน มัสก์เนี่ยเปรียบเทียบ ถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบในวงการเทคโนโลยีอย่างอื่น เช่นโทรศัพท์เนี่ยเหมือนสตีฟ จ็อบส์ใน iPhone เลย การที่เราเป็นเจ้าของแล้วเราเอาหน้าออกกล้องนะ มันเป็นตัวบอกว่าอะไร มันเป็นตัวบอกว่าเรากล้าเอาหน้าการันตีในคุณภาพของสินค้าของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยพออีลอน มัสก์นะไปสัมภาษณ์ที่ไหนให้สัมภาษณ์ที่ไหน หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาเอาบุคลิกลักษณะของเขาอะเป็นตัวการันตีเลยว่านี่คือบริษัทของเรา นี่แบรนด์ของเรา นี่รถเทสลาของเราทำให้ทำไมทำให้คนที่เป็นผู้บริโภคหรือคนซื้อเนี่ยมีความเชื่อมั่นในยี่ห้อในรถของเขานะอย่างแฟนของติน่าเนี่ยเชียร์ให้ซื้อรถเทสลานะตอนแรกติน่าเฉยๆมากว่าโอเคเทสลาเทสลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่รู้ไหมว่าแฟนของติน่าเนี่ยเขาไม่ได้บ้าแค่รถเทสลานะเขาบ้าอีลอน มัสก์ด้วย ตอนแรกติน่างงมากเลยเพราะว่าผู้ชายสมมติว่าถ้าชอบรถชอบ Porsche ก็คือชอบ Porsche ชอบ บี เอ็ม ก็คือชอบ บี เอ็ม ชอบ Ferrari ก็คือชอบ Ferrari ไม่มีมาชอบเจ้าของก็ใจป่ะคือเขาชอบรถเขาชอบในตัวรถ แต่เนเธนแฟนของติน่าชอบรถเทสลาและพูดถึงอีลอน มัสก์ตลอดเวลาติน่ารู้ได้ยังไงว่าอีลอน มัสก์ตอนนี้รวยที่สุดในโลกแล้วก็แฟนนั่นแหละมาบอกแล้วก็ให้กำลังใจแล้วเขาก็เชียร์อีลอน มัสก์ด้วยถามว่าทำไมเขาถึงชอบอีลอน มัสก์เพราะว่าอะไรเพราะว่าอีลอน มัสก์นอกจากขายรถแล้วยังขายวิสัยทัศน์อีกต่างหากง่ายๆเลยคืออะไรคือรถเทสลาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าโอเคเป็นรถไฟฟ้าใช้ไฟฟ้า แต่รถเทสลาเนี่ยมีวิสัยทัศน์ว่าอยากที่จะให้ทั้งโลกเนี้ยเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาด ถ้าสมมติว่าเราใช้พลังงานไฟฟ้า และเราสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้จากแสงอาทิตย์ เราจะไม่ต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอีกต่อไป เราจะไม่ต้องปล่อยคาร์บอนออกมาจากรถหรืออะไรเงี้ยเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้โลกเนี่ยเปลี่ยนไปใช้พลังงานที่สะอาดได้ และอีกอย่างหนึ่งคือรถเทสลาเนี่ยมันสามารถขับเองได้แม้ว่าตอนนี้จะเป็น beta อยู่ยังไม่สามารถที่จะขับเองได้แบบเต็มรูปแบบนะคะก็คือมันเป็น เอ ไอ ใช่ไหมที่ขับรถให้เนี่ยมันจะช่วยลดอุบัติเหตุได้เยอะมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอ ไอ มีความมั่นคงและแม่นยำมากกว่าคนมากกว่ามนุษย์จะไม่มีการที่แบบว่า เอ ไอ มาปาดหน้าโมโหอีมันไส้มาปาดหน้ารถคันนั้นปาดหน้ารถคันนี้ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ เอ ไอ มาขับรถเนี่ยมันปลอดภัยกว่าลองคิดดูถ้าสมมติว่ามีคนเยอะมากเลยที่ขับเทสลาไปไหนมาไหนมันจะปลอดภัยนะเว้ยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือวิสัยทัศน์ของอีลอน มัสก์ที่เขาส่งต่อให้ใครที่เขาส่งต่อให้คนที่บริโภคคนที่ชอบรถเทสลามันเลยกลายเป็นเหมือนสาวกอะไรสักอย่างเหมือนสาวก Apple นะแล้วถามว่าทำไม Apple ถึงทำแบบนั้นได้ Apple ทำแบบนั้นได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า Steve Jobs ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอีลอน มัสก์เหมือนกันเลยเหมือนแบบ Steve Jobs มาเกิดใหม่หรือเปล่าไม่ใช่นะ <laughs> แต่แบบว่าเนี่ยแบบชื่นชมในตัวเขามากและนี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ เทสลาแบบเป็นบริษัทที่แกร่งมากแม้ว่าจะไม่ได้แบบว่ามีมานานหรืออะไรอย่างนี้เป็นบริษัทน้องใหม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อีลอน มัสก์เป็นตัวอย่างคืออะไรรู้ไหมคือเขากล้าที่จะทำกล้าที่จะลองผิดลองถูกถามว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถามว่ามันมีมานานหรือยังจริงๆมีมานานแล้วนะบริษัทใหญ่ๆเงี้ยอย่างแบบ Ferrari Porsche หรือ Benz หรืออะไรเงี้ยถามว่าทำรถแบบ Tesla ได้ไหมได้แต่เขาไม่ทำถามว่าทำไมเขาไม่ทำก็ไม่มีใครเขาทำกันเข้าใจไหมเวลาทำเนี่ยมันก็มีต้นทุนเยอะต้องทดลองนู่นนี่นั่นอีลอน มัสก์บอกเลยไม่ฉันจะทำฉันจะทำฉันอยากทำเพราะฉันมีวิสัยทัศน์แล้วว่าฉันอยากที่จะเปลี่ยนโลกยังไงพออีลอน มัสก์ทำเสร็จปุ๊บคือถ้าเราจินตนาการแบบรถไฟฟ้าแต่ก่อนรถยนต์ไฟฟ้าแต่ก่อนนะเนาะมันก็จะเป็นเหมือนแบบ eco car ที่แบบเป็นคันเล็กๆใช่ไหมขับแล้วมันไม่เท่ใช่ไหมแต่อีลอน มัสก์บอกไม่เราทำรถสปอร์ตเป็นรถไฟฟ้าเราทำรถเท่ๆรถหรูๆรถที่แบบว่าคนขับแบบขับแล้วภูมิใจรู้สึกว่าโหแบบมันมันมันโก้หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราจะทำรถแบบนั้นนะคะก็เลยเป็นต้นแบบตอนนี้บริษัทอื่นก็เริ่มที่จะมาเริ่มมาทำตามแล้วแต่คนที่บุกเบิกเลยเนี่ยคือใครคืออีลอน มัสก์นะคะสำหรับเทสลาเลยสำหรับนี้ได้ก็มีเกร็ดความรู้มาเท่านี้เนาะถ้าใครอยากฟังเกร็ดความรู้ดีๆอีกนะคะเกี่ยวกับรถเทสลาเกี่ยวกับอีลอน มัสก์หรือคนที่ประสบความสำเร็จต่างๆนะคะสามารถที่จะกดไลค์ได้ที่เพจ Tina Taylor นะคะหรือว่าจะไปกด subscribe ก็ได้ถ้าใครอยู่ใน YouTube เนาะใน YouTube TiNathan Channel นะคะหรือว่าจะไปตามตีน่าช่องทางอื่นก็ได้นะคะทั้งใน ไอ จี ทั้งใน TikTok นะคะสำหรับนี้ตีน่าก็มีเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปขับรถเล่นกันนะจ๊ะโอเค <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ